สุดห่วงดีเจต้นหอมลั่นสงสารลูกชายน้องปกป้อง คนเป็นแม่เห็นแล้วใจจะขาด สุดห่วง สุดห่วงดีเจต้นหอมลั่นสงสารลูกชายน้องปกป้อง คนเป็นแม่เห็นแล้วใจจะขาด ช่วงนี้เด็กๆหลายคนเป็น อาร์ เอส วี ผู้ปกครองต่างสงสารลูกน้อยอย่างมาก เช่นเดียวกับน้องปกป้อง ลูกชายของดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ ที่ตอนนี้กำลังแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล โดยดีเจต้นหอมได้โพสต์เผยช่วงเวลาที่น้องปกป้องรักษาตัวอยู่ พร้อมข้อความบอกว่า คุณเขาติด อาร์ เอส วี ครับ แม่ๆดูแลเด็กๆนะคะ ตอนนี้ไวรัสระบาดเยอะมาก เวลาเขาเป็นอะไรมันน่าสงสารมาก คนเป็นแม่เห็นลูกป่วยใจจะขาดทุกที ขอให้เด็กในบ้านทุกคนแข็งแรงไม่ป่วยกันอีกนะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและพี่ๆแฟนคลับต่างแสดงความห่วงใยจำนวนมาก ทางทีมงานขอให้น้องปกป้องหายไวๆนะคะ